โอเคสิทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็สู่ Kintsugi Channel อีกเช่นเคยเนาะในวิดีโอนี้ก็จะมาสอนจัด deck Jackknife Dragon นั่นเองฮะ ใช่แล้ว Jackknife Dragon World นั่นเองเนาะ deck คลาสสิกที่เราน่าจะเจอกันมาตั้งแต่ภาคแรกกับ Buddyfight เลยนั่นเองครับ ซึ่งจะบอกเขาบอกเลยว่าการกลับมาครั้งนี้ของ deck Jackknife Dragon เนี่ยไม่ธรรมดานะครับเพราะว่ากลับมาพร้อมกับ Jackknife Dragon Re:b นั่นเองมีความสามารถในการทำให้เราสวมใส่การ์ดสุดโกงอย่าง Jackknife โกลด์ริตเตอร์ เนาะได้อย่างง่ายดายมากๆครับ ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนที่กว่าจะสวมโกลด์ริตเตอร์ได้นะครับ โอ้โห ลากเลือดแน่นอนนะฮะ ไหนจะแบบต้องขึ้นไป Grand Test อีกครับ แต่ว่าการมาถึงของชุดของเสริมล่าสุดเนี่ยทำให้สามารถสวมใส่ได้ทั้งโกลด์ริตเตอร์และ Grand Test พร้อมๆกัน แถมสวมใส่ได้แบบง่ายมากๆเนาะทำให้ deck นี้เก่งขึ้นแบบจาก deck แบบมีมๆใน meta กลายเป็น deck แบบสุดเก่งที่เอาไปแข่งจริงได้เลยนะฮะ ก็บอกเลยว่าเป็นที่จัดตามง่ายมากๆด้วยนะครับ ใครที่อยากได้ deck เก่งๆ แล้วก็เก็บของเก่าไม่เยอะเนี่ย คินแนะนำเลยนะครับ deck นี้ห้ามพลาดเลยนะ ไปดู list deck กันได้เลย
โอเคสำหรับ list deck Jackknife Dragon ของคิงเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับเป็น list deck ที่ใช้ของเก่าแบบน้อยระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ใช้ของใหม่กับของ reprint เกือบทั้งหมดเลย เรียกว่าจัดตามง่ายที่สุดในช่องคินแล้วมั้งฮะ deck นี้ เริ่มจากส่วนของ monster ก่อนเลยเนาะ monster ของเราครับแน่นอนฮะ buddy ของเรานะครับ Jackknife Dragon Re:b นั่นเองครับ ก็แจ็คไนฟ์ร่างแรกของเราได้แหละนะ มี cost เป็นการจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็ top deck หนึ่งใบเข้า soul มี skill แรกบอกว่าถ้าเกิด item มี power หกพันขึ้นไป เขาจะไซส์ลดลงสองนั่นเองเนาะก็คือถ้าเกิดมีโกริเตอร์หรืออะไรของเขาเนี่ยก็จะลบไปสองไซส์เลยครับยืมไปไซส์ศูนย์ได้นั่นเองนะแล้วมี skill counter active นะครับบอกว่า skill ชื่อว่านะฮะ Blade Terminite แห่งสายสัมพันธ์นั่นเองเนาะถ้าเกิดอ่าเขาอยู่ใน turn เรานะครับจ่ายหนึ่ง gauge นะ แล้วก็พลังชีวิตเราจะกลายเป็น ห้า นะครับ จากนั้น search การ์ดที่มีคำว่าแจ็คไนท์จากกองการ์ดสองใบชื่อต่างกันขึ้นมือเรา และเราจะสามารถสวมใส่แจ็คไนฟ์โกริเตอร์ได้ หนึ่ง ใบ โดยที่ไม่ต้องจ่าย Equip Cost นั่นเองครับ skill ที่ชื่อว่า Blade Terminite สายสัมพันธ์ใช้ได้แค่ turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้น แล้วก็มี Double Attack และ soulguard ครับ เอาง่ายๆแจ็คไนท์ร่างนี้ครับจ่ายหนึ่ง gauge ปรับ life เป็นห้าใส่โกริเตอร์และสวมเลยนั่นเองฮะเรียกได้ว่าง่ายสุดๆเนาะก็ติดไว้สี่ใบครับเอาไปตั้งเกมของเราเองนะ ใบถัดมานะครับ อันนี้เป็นการ์ดเก่านิดนึงนะคินติดไว้เผื่อได้ใช้เนาะ Jackknife Spirit นะครับ Jackknife Spirit เนี่ยมี skill บอกว่า Counter Active นะครับนำการ์ดที่จากมือเข้าสู่ soul การ์ดที่มีคำว่า Jackknife ของเรานะ แล้วก็ stand การ์ดนั้นนั่นเอง ก็สามารถสั่ง stand นะครับแจ็คไนท์ได้ได้ทันทีแล้วไม่ว่าจะเป็นโกริเตอร์ที่เป็นที่หรือว่าแจ็คไนท์ที่เป็น buddy ของเราก็ได้นะครับ แล้วก็มี skill บอกว่าตราบเท่าที่การ์ดที่อยู่ใน soul การ์ดที่มีคำว่าแจ็คไนท์ครับการ์ดที่เลือกการ์ดที่มีมาใน soul เนี่ยได้ power กับ defense บวกอย่างละ หนึ่งพัน นั่นเองฮะ ก็ง่ายๆเลย เอาเข้า soul stand แล้วก็บวกหน้าหลังให้ หนึ่งพัน ต่อหนึ่งใบ ก็มีไว้สี่ใบครับ ไม่ติด once per turn ของ text เขานะ ถ้าเกิดมีหลายใบกดได้หลายใบด้วยนะครับ เรียกได้ว่า stand โกริเตอร์ฟันจนอ้วกแน่นอนเนาะ ก็ติดไว้สี่ใบนะครับผม โอเค แล้วก็มาถึง monster ใบสุดท้ายของ deck เราแล้วครับสำหรับราชันเพลิงสีเขาเบอร์โนวานั่นเองครับ ก็ skill นะฮะออมนิลอดเนาะสามารถอยู่ในทุก flag แต่ถ้าเกิดไม่อยู่ใน Ancient World จะใส่ได้แค่เพียงใบเดียวเท่านั้นนะครับ มี skill Counter Active ครับ call การ์ดที่จากมือโดยจ่าย call cost จากนั้นถ้า call จาก skill นี้ ทิ้งการ์ดทุกใบในมือเราครับก่อนจะจบ turn นี้ monster ทุกใบบนสนามเราไม่ถูกทำลายนะครับ จากการโจมตี และพลังชีวิตของเราไม่ได้รับความเสียหายเองก็คืออมตะบอร์ดเรากับตัวเราเองด้วยครับ แล้วก็มี skill อีกอย่างบอกว่า จากนั้นนะครับใน turn นี้และ turn ถัดไปเนาะการ์ดทุกใบในสนามเรามันต้องถูกทำลายนะครับไม่ถูกนำออกจากสนามและไม่ถูก rest จากความสามารถการ์ดฝ่ายตรงข้ามนั่นเองเรียกง่ายก็คือลงมาครับอมตะทั้งบอร์ดเลยหนึ่ง turn ครับแล้ว turn ถัดไปจะเป็นกันบอร์ดแตกแล้วก็กัน rest ด้วยนะฮะตัวเขาเองมี Triple Attack แล้วก็ Penetrate เนาะ Power หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ cri นะครับแล้วเขาแล้วก็ Defense แปดพัน นั่นเองเรียกได้ว่าเก่งสุดๆ แล้วเป็นแมวตัวรอดที่ดีมากของ deck นี้ก็ติดไว้หนึ่งใบนั่นเองเนาะก็ monster หมดแล้วครับ deck นี้ใส่ monster แค่เก้าใบเท่านั้นก็คือ Jackknife Spirit สี่ Jackknife Re:b สี่ และเบอร์โนวาเพียงแค่หนึ่งใบเท่านั้นเนาะเรามาดูสองเวทเลยครับ deck นี้เวทเยอะมากนะฮะเริ่มจากใบแรกของเราเลยครับการ์ดสุดสำคัญของเรานั่นเองฮะ Future Card Buddyfight นั่นเองเนาะก็เป็นการ์ดสามัญยอดฮิตของ patch นี้ไปแล้วนะครับสำหรับใบนี้มี skill บอกว่าสามารถใช้การ์ดที่ได้ในทุก flag นั่นเองครับก็เป็นการ์ดที่ดีมากนะใส่ทุก flag เลยครับแต่เดิมทีเป็น Dragon World อยู่แล้วนะ skill บอกว่าเลือกใช้หนึ่งอย่างจากเทคข้างล่างเนาะแล้วก็เอาการ์ดนี้เข้าสู่ buddy นะครับแล้วก็ชาร์จสอง gauge นั่นเอง skill แรกบอกว่านำ buddy monster หรือว่าการ์ดที่เป็น buddy ของเราเนี่ยหนึ่งใบขึ้นมือนะครับก็คือเมื่อเมื่อไรก็คือ search แจ็คนั่นเองนะฮะหรือว่าจะเป็นเทคหนึ่งเคาน์เตอร์นะครับ ถ้าเกิดเราหรือคู่แข่งมีพลังชีวิตเป็น ห้า หน่วยหรือต่ำกว่านะครับ search ไม้ตายหนึ่งใบจากกองขึ้นมือนั่นเองฮะ Future Card Buddyfight ใช้ได้แค่เกมละ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นแต่ว่าติดไว้ สี่ ใบเพราะว่าใบนี้ที่ค่อนข้างจะเป็นกับ deck นี้มากๆเลยครับจั่วขึ้นง่ายๆจะดีที่สุดนะ ไปถัดมานะครับเป็นใบฟาร์มของสายแจ็คไนฟ์ก็คือแจ็คไนฟ์กิฟต์นั่นเองฮะก็เป็นใบฟาร์มที่ reprint อีกเช่นเคยเนาะ จ่ายหนึ่ง gauge นะครับเราก็เริ่มเหตุจากข้างล่างละเทคแรกบอกว่าเลือก monster มีคำว่าแจ็คไนฟ์ในชื่อการ์ดหนึ่งใบนะครับจากช่อง drop เราเข้า soul ของ monster เราหนึ่งใบเนาะเอาง่ายๆคือเอาแจ็คไนฟ์จาก drop เรานะครับเข้า soul ของแจ็คไนฟ์บนสนามเรานั่นเองครับหนึ่ง skill บอกว่านะครับหากมีแจ็คไนฟ์โกริเตอร์นะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบและ heal สาม life นั่นเองนะ อ่าแล้วก็เทคข้างบนนะครับถ้าเกิดยัด soul จะ search โกริเตอร์จากกองได้ด้วยนะครับก็แล้วแต่จะใช้ในการยัด soul นะครับเพื่อ search หรือว่าจะเป็นจั่ว heal สามก็ได้ให้เกิดเป็นโกริเตอร์อยู่แล้วเนาะแต่ว่าสี่ใบนะครับใบนี้ไม่ once per turn นะ ไปถัดมาครับเป็นการ์ดใหม่สุดโหดของเรานั่นเองฮะใบเดียวตั้งเกมเนาะสำหรับ Jackknife Thrust นั่นเองครับก็เป็นเวทเซตจากชุดล่าสุดเลย ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เวทเซตนะ skill active ครับสามารถแจกพลังชีวิตหนึ่งหน่วยจากนั้นนำการ์ดที่มีคำว่าแจ็คไนท์ในชื่อการ์ดจากกองขึ้นมือนะครับ หรือว่าเอาจาก drop ขึ้นมือก็ได้นะครับถ้าเกิด search จากกองสับกองการ์ดนั่นเอง skill search ได้แค่ turn ละครั้งเท่านั้นนะแล้วก็มี skill บอกว่าการ์ดที่ว่าแจ็คไนท์ในชื่อการ์ดทุกใบสนามเราไม่ถูกยกเลิกความสามารถไม่ถูก rest ไม่ถูกถอด soul ความสามารถการ์ดเนาะแล้วสามารถสวมใส่ item ที่เป็นแจ็คไนฟ์เพิ่มได้อีกหนึ่งใบเอง สามารถเซตแจ็คไนฟ์ทันได้แค่ใบเดียวในสามเท่านั้นเนาะก็ง่ายๆครับหนึ่ง life search แจ็คไนฟ์ขึ้นมือได้ แล้วก็ทำให้เราติดตั้งโกริเตอร์ได้สองใบนั่นเองนอกจากนี้ยังเป็นการกันยิงนะครับกัน rest กันถอด soul อีกด้วยนะฮะคือดีมากการ์ดจะไม่ใช้วิดีโอตั้งเกมได้เลยครับก็ติดไว้สี่ใบเลย ไม่ถัดมานะสำหรับดราโกไฟนะครับห้าเขาปะทุเดือดนั่นเองใบนี้เป็นการ์ดฟาร์มจากสายห้าเขาเราสามารถใช้กับ deck แจ็คไนท์ได้เพราะเป็นมังกรกอเหล็กเหมือนกันนั่นเองฮะรายการนี้ได้ต่อเมื่อเรามีมังกรกอเหล็กไซส์สองขึ้นไปในสนามเราเนาะคือการที่เรามีโกริเตอร์เนี่ยมันทำให้เรานับว่ามีไซส์สามนั่นเองครับ อ่าเมื่อได้ครับพลังชีวิตเจ็บหนึ่ง life เปิดกองการ์ดเราสามใบเอาไม่เกินสองใบขึ้นมือที่เหลือเข้า gauge การนี้ไล่ได้แค่ turn ละครั้งเท่านั้น ก็เปิดสามยิบสองนั่นแหละฮะใช้ง่ายเลยสำหรับใบฟาร์มติดไว้สามใบเนาะ ไปถัดมาครับการ์ดสุดคลาสสิกของเรานั่นเองนะฮะน่าจะรู้จักกันดีสำหรับคนที่เล่น Buddyfight เนาะสำหรับ Dragon Shield โล่แห่งมังกรฟ้านั่นเองโหการ์ดที่อยู่คู่ Buddyfight มานานตั้งแต่ภาคแรกเลยครับ รายการนี้น่าไม่ฝ่ายสั่งโจมตีและช่องกลางเราโล่งฮะยกเลิกการโจมตีและชาร์จหนึ่ง gauge นั่นเอง ง่ายๆเลยครับเป็นใบกันที่ดีมากๆของ deck นี้แล้วนะเพราะว่าคินนึกใบกันใน deck แจ็คไนฟ์ไม่ออกแล้วก็ต้องเป็นนี้แหละคลาสสิกดีครับก็ติดไว้สี่ใบเลย และเมื่อมีโล่มังกรฟ้าจะพลาดแบบนี้ได้ยังไงสำหรับ Dragon Shield โล่แห่งมังกรเขียวนั่นเองฮะคลาสสิกพอๆกับใบเมื่อกี้เนาะก็ได้ได้ไม่ฝ่ายโจมตีและกลางเราโล่งนะครับ ยกเลิกการโจมตีและ heal หนึ่ง life นั่นเองนะก็ไปอยู่กับโล่ฟ้าได้เลยครับอันนั้นการชาร์จหนึ่ง gauge ในการ heal หนึ่ง life เนาะคลาสสิกสุดๆติดไว้สี่ใบนั่นเอง ไปถัดมานะเป็นใบฟาร์มเช่นกันสำหรับ Jackknife Joy นะฮะใบนี้เป็นใบฟาร์มของสายแจ็คไนฟ์เนาะ cost เป็นจ่ายหนึ่ง life แล้วทิ้ง monster ที่มีคำว่าแจ็คไนฟ์หนึ่งใบนะครับแล้วก็จั่วการ์ดสองใบนั่นเองก็เอาไว้เปลี่ยนมือนั่นแหละฮะหนึ่ง gauge ไอ้หนึ่ง life ครับทิ้งแจ็คจั่วสองไล่ได้ turn ละครั้งเนาะติดไว้สามใบ ใบถัดมาใบชาร์จ gauge นะครับสำหรับ Jackknife Charge นะฮะโอ้เทคตั้งชื่อง่ายมากแต่ละใบนะครับก็เมื่อได้ชาร์จสอง gauge ก่อนจากนั้นถ้าเกิดเรามีการ์ดที่เรียกว่าแจ็คไนฟ์ในชื่อการ์ดบนสนามครับชาร์จเพิ่มเป็นหนึ่ง gauge นั่นเองก็ชาร์จสองครับแต่ถ้าเกิดเป็นจะได้จะเป็นชาร์จสามเลยก็ติดไว้สามใบเนาะไม่ once per turn นะครับใบนี้ ใบถัดมานะครับ Jackknife Statue นะฮะใบนี้ก็เป็นใบฟาร์มเช่นกันครับมีเทคนะบอกว่าอ่าไล่ได้มันมี monster ที่มีคำว่าแจ็คไนฟ์สามเท่านั้นครับจริงๆไม่ต้องเป็นมอนเป็นแจ็คไนฟ์สามอะไรก็ได้เนาะอ่าจ่ายหนึ่ง life ครับเลือกใช้ในอย่างแต่ข้างล่างเทคแรกว่าชาร์จสอง gauge นะครับแล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบถึงจะเป็น search item หนึ่งไปเจอกองการ์ดขึ้นมือก็ได้ครับแล้วก็สับกองกันเองใบนี้ก็ไม่ once per turn เช่นกันครับถ้าเกิดเรามีแจ็คไนฟ์จะจ่ายหนึ่ง life นะครับแล้วก็เลือกเทคข้างล่างได้เลยนะฮะ สองชาร์จสองจนหนึ่งจะเป็น search item ก็ได้เนาะถ้ามีสามใบไล่ได้สามใบเลยนะฮะก็ติดไว้สามใบนะครับใบนี้ ใบถัดมาแล้วเป็นใบ search นะครับสำหรับ Jackknife Brave Heart นั่นเองฮะก็เป็นใบ search ที่ดีมากใบหนึ่งของ deck นี้ครับจ่ายสอง gauge นะฮะสอง gauge เลย ค้นหาแจ็คไนฟ์จากกองหนึ่งใบขึ้นมือเนาะจะเป็นเวทเซตนะครับ item หรือ monster ก็ได้ขอเป็นแจ็คไนฟ์เท่านั้นหรือจะเป็นเวทฟาร์มก็ได้หมดเลยครับขอแค่ติดชื่อแจ็คไนฟ์เท่านั้น ก็ดีมากใบนี้ติดไว้สามใบแล้วหลักเอาไป search เวทเซตนะครับแล้วก็เหมือนเช่นเคยฮะไม่ once per turn นะครับ คือการ์ดสายแจ็คไนฟ์เสร็จมันจะมันจะไม่ once per turn หมดเลยนะฮะไม่ถัดมาเนาะพอในเทพสุริยันนะครับก็ติดไว้บ้างเนาะการเอาตัวรอดของเรานะครับใบนี้เคาน์เตอร์ครับเริ่มใช้ในอย่างจากข้างล่างนะซึ่งทุกคนน่าจะรู้เทคอยู่แล้วนะครับแต่ขออธิบายอีกรอบเพื่อความเข้าใจนั่นเองเทคแรกของพรเทพสุริยันบอกว่าเช่นว่าจบ turn นี้พลังชีวิตเราไม่รับความเสียหายจากความสามารถการ์ดเนาะเอาง่ายๆคือถ้าอีกฝ่ายไม่ตีให้เข้า life เราครับยิงยังไงเราก็เริ่มไม่ลดนะฮะจะปาไม่ตายห้ามลดไม่ตายห้ามยกเลิกหรือจะยิง life ถี่ขนาดไหน life แล้วก็ไม่ลดนะครับกับอีกหนึ่งเทคนะบอกว่าเลือกการ์ดในสนามแล้วครับการ์ดที่เลือกไม่ออกจากสนามด้วยความสามารถการ์ดแล้วก็ soul ไม่โดนถอดไม่โดนกับกองนั่นเองฮะกันทุกอย่างเลยครับต้องตีให้ตายสถานเดียวแต่ถ้าเกิดการ์ดที่เราเลือกนะครับเป็นการ์ดอย่างอื่นที่ไม่ใช่ monster เนี่ยก็คือไม่ออกสนามแน่นอนครับก็ติดไว้สองใบให้เนาะหลักๆเอามากัน เอฟ ที เค นะครับหรือจะกันบอร์ดแตกก็ได้ แล้วก็เวลสุดท้ายของ deck เรานะครับสำหรับ Buddy Grandis นั่นเองฮะใบนี้ได้ได้เมื่อ flag เราเป็น Dragon World Hero World Dragon Eye หรือ Dragon Sawai เท่านั้นเนาะจ่ายหนึ่ง gauge นะครับแล้วก็ประกาศหนึ่งคุณลักษณะนะครับที่อยู่บนสนามเราเปิดกองห้าใบนะครับนำการ์ดที่มีคุณลักษณะที่เลือกหนึ่งใบขึ้นมือเนาะก็ง่ายๆประกาศหนึ่งเผ่านะฮะแล้วก็เปิดห้าหยิบของที่เลือกขึ้นมือนั่นเองที่เหลือไว้ใต้กองนะครับและการนี้ไล่ได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นเนาะก็ติดไว้ใบเดียวนะครับใบนี้แล้วหลักคือเราจะมาประกาศเผ่าดราก้อนอ่ามังกรเขียวนะครับมังกรเขียวเพราะว่าการ์ดส่วนใหญ่ deck เราเนี่ยไม่ใช่เกาะเหล็กนะแต่เป็นมังกรเขียวกันหมดเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นส่วนของ item นะซึ่งคินขอแบบเอามาเป็นแพ็คคู่เลยแล้วกันเนาะเริ่มจากใบแรกก่อนนะครับ Jackknife โกลด์ริตเตอร์นั่นเองฮะการ์ด item ในตำนานของเราเนาะที่หลายๆคนน่าจะรู้จักนะครับใบนี้เรียกได้ว่าเออเล่นจริงยากมากจนกระทั่งบล็อกนี้มากลับมาเก่งทันทีเลยนะ Equip Cost ครับโคตรจะยากนะฮะสวมได้เมื่อเรามีชีวิต ห้า หน่วยหรือต่ำกว่า แล้วก็นำแจ็คไนฟ์ที่มี soul สามใบหรือมากกว่าลง drop และยังต้องจ่ายอีกสอง gauge นะครับเรียกได้ว่า cost โคตรอภิมหายากนะ ถ้าเกิดไม่มีแจ็คไนฟ์ Re:b แทบจะสวมไม่ได้เลยครับ deck นี้ ก็ skill แรกบอกว่าการ์ดนี้ไม่ถูกทำลายนะครับ ไม่ถูกนำขึ้นมือ แล้วก็ให้นับว่าเรามี monster มังกรเหล็กไซส์สามในสนามเนาะก็คือง่ายๆ ถ้าเกิดมีเขาอ่ะบอร์ดเราจะถือว่ามีมังกรเหล็กไซส์สามด้วยนะครับ ก็คือ call monster ที่ไม่ใช่ศูนย์ไม่ได้นั่นเองนะจะเว้น buddy เราเราเราใส่ได้นะครับ แล้วก็ skill skill บอกว่าความเสียหายจาก rear attack ของเรานะครับจะกลายเป็นสองนะฮะถ้าอีกฝ่าย rear attack ใส่เรา damage จะเหลือ สอง ทันทีเนาะแล้วก็ไม่ใช่การลดลงนะครับเทคห้ามลดถ้าเกิดลิงก์มาก็ถูกเปลี่ยนเป็น สอง อยู่ดีนะฮะมี skill penetrate แน่นอนแล้วก็พร้อม stat สุดเวอร์วังนะครับในยุคของมันเวอร์มากนะ power หมื่น defense หมื่นห้า cri นะครับเป็น item ที่ stat โหดมากก็ติดไว้หนึ่งใบเนาะแล้วก็ร่างอัปเกรดของเขานะครับสุดยอด item ของ deck แจ็คไนท์นะดาบสู่อนาคตแจ็คไนฟ์กันเทสนั่นเอง ก็การนี้จะถือว่าเป็นแจ็คไนฟ์โกริเตอร์ด้วยนะครับ นับเป็นการชื่อเดียวกับใบเมื่อกี้เลย มี skill ของเขานะครับ เงื่อนไขการปลดปล่อยนะฮะ เหมือนดราก้อนฟอร์เนาะปลดปล่อยได้ต่อเมื่อเรามีพลังชีวิต ห้า หน่วยหรือต่ำกว่า และสวมใส่แจ็คไนฟ์โกริเตอร์เท่านั้นนะครับ skill ของแจ็คไนฟ์กันเทสเนี่ยมีอยู่ว่า การนี้บนสนามเราไม่ถูกทำลายนะครับ ไม่นำกลับขึ้นมือ แล้วก็ความสามารถนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ครับ แล้วก็ damage ทุกอย่างที่เกิดกับเราลดลง สอง หน่วยนั่นเอง อาจจะแต่จากโคเลคเตอร์เนาะโคเลคเตอร์จะเปลี่ยน damage link attack เป็น สอง แต่วันนี้จะลดทุกอย่าง สอง หน่วยแทนครับ ถ้าเกิดใช้คู่กับ combo ของ Jackknife Thrust นะที่สวมการ์ดสองใบคู่กัน damage จาก link attack จะกลายเป็นศูนย์เลยนะครับ แล้วก็มี skill penetrate ครับ พร้อมกับ skill quadruple attack นั่นเองฮะแจ็คไนฟ์กวนเทสตีได้ สี่ ครั้งครับ stat power หมื่นสองพัน defense หมื่นสองพัน สอง critical เองครับเรียกว่าเป็น item ที่ stat เวอร์มากครับ deck นี้นะ ก็ติดไว้อย่างละใบเนาะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการ์ดไม้ตายของเราครับสำหรับปิดเกมของเรานั่นเองฮะไม่ใช่ Dragonic Punisher ครับแต่เป็นไม้ตายของเก่าที่ยืมมา ก็คือศาสตร์ลับราชันมังกรกีก้าฮาวลิงครัชเชอร์นั่นเองครับ การนี้เป็นการไม้ตายที่แรงที่สุดเท่าที่คินเคยเห็นในดราก้อนเวิลด์แล้วครับไม่โดนแบนสักทีเนาะรายการนี้ได้ต่อเมื่อเรามี monster ที่เป็น buddy บนสนามหรือ monster ที่มีคำว่าดำในสนามนะครับแล้วสวมใส่ item ก็คือจะมี buddy นะครับหรือ drum ก็ได้แล้วก็ต้องมี item ด้วยนะครับจ่ายสาม gauge นะครับเลือก monster ในสนามละหนึ่งใบ ยิงอีกฝ่ายเท่ากับผลรวมของ cri ของ monster ที่เลือกกับ item ที่เราสวมอยู่นั่นเองฮะเอาง่ายๆก็คือถ้าเกิดเราชี้แจ็คไนฟ์กับโกริเตอร์เนี่ยมันยิงแปด damage เลยครับ skill นี้อ่าไม่สามารถถูกลด damage ได้นั่นเองฮะเรียกได้ว่าเป็น อ่าไม้ตายที่แรงมากนะครับ จ่ายสาม gauge ยิงแปด damage อะไรแบบเนี้ย ซึ่งปิดเกมชัวร์มากก็ติดไว้สามใบนั่นเองเนาะ ก็จะหมดแล้วในส่วนของ list deck นะครับ ซึ่งจริงๆอย่างที่บอก list deck นี้คินอธิบายเร็วมาก เพราะว่ามันใช้การ์ดน้อยมากระดับหนึ่งเลย คือจำนวน copy ของการ์ดใน deck มันค่อนข้างจะซ้ำกันเยอะนั่นเองฮะ แต่ก็ยังมีส่ง combo ให้ดูอีกเช่นเคยเนาะ combo ของนี้ก็ค่อนข้างจะ basic มากๆนะครับเอาเป็นท่า เอฟ ที เค ง่ายๆครับ น่าจะเป็นช่วง combo ที่สั้นที่สุดของช่องคิงเช่นกันเนาะ ไปดูกันเลย ก็มาดูในส่วนของ combo กันเลยเนาะ deck นี้เป็น deck ที่คินจะให้ดูท่า เอฟ ที เค ครับ ซึ่งเป็นท่า เอฟ ที เค ที่ง่ายที่สุดในเกมที่คินเคยเห็นแล้วฮะ ขอการ์ดแค่สองใบเท่านั้นในการปิดเกมฝ่ายตรงข้ามเป็น turn แรกซึ่งก็คือ buddy ของเราครับ Jackknife Dragon Re:b และ Future Card Buddyfight นั่นเองฮะ คือขอแค่สองใบนี้จริงๆนะ ปิดเกมได้เลยนะครับ มาดูกันเลยนะ หลักๆก็คือสวม item แล้วก็ตีแล้วก็ปากิก้าฮอลลิงคัชเชอร์นั่นแหละครับ โจหกชาร์จสองนะครับผม ก็มาดูกันเลย เริ่มจากการ draw charge and draw นะครับ ก็คือ Future Card มีซ้ำละ ก็ไม่จำเป็นต้องแบบ อาเก็บไว้มือให้มันเกินน้องมาไล่ได้แค่ once per game ครับ หลักๆก็ไล่ครับ Jackknife Braveheart นะ จ่ายสอง gauge search การ์ดที่เป็นแจ็คไนฟ์อะไรก็ได้ครับ จะเป็นเวท มอนหรือ item ก็ได้เนาะ ซึ่งเราจะ search Jackknife สเตทิลกันนะครับ เป็นไม่ใช่สเตทิลแจ็คไนฟ์ทรัสนะครับ เป็นเวทเซตนั่นเองนะเพราะวันนี้ก็ search แจ็คได้นะครับ ก็แปะเนาะ จ่ายหนึ่ง life ครับ เป็นเก้าหน่วยนะ search buddy ของเราครับแจ็คไนฟ์ดราก้อนรีบีขึ้นมือนั่นเอง แล้วก็สับกอง จากนั้นนะครับ call ครับแจ็คไนฟ์รีบี ปุ๊บเอา top deck หนึ่งใบเข้า soul จากนั้นเนาะคินจะได้เป็นแจ็คไนฟ์ชาร์จนะครับ ชาร์จสาม gauge นะ จากนั้น skill ของแจ็คนะครับ จ่ายหนึ่ง gauge ปรับ life ของเราเป็น ห้า หน่วย แล้วก็ search การ์ดที่เป็นแจ็คไนฟ์สองใบขึ้นมือเนาะที่ชื่อต่างกัน ซึ่งเราจะ search เป็นแจ็คไนฟ์โกริเตอร์กับแจ็คไนฟ์กรันเทสนั่นเองครับ และสามารถสวมใส่ item จากมือได้หนึ่งใบใช่ไหมก็สวมไปเลยครับแจ็คไนฟ์โกริเตอร์นะฮะแปะลงไปอย่างนี้นะครับ แปะลงไปง่ายๆเลยนะฮะ ง่ายๆเลยครับ จากนั้นก็สามารถสวมกันเทสคู่กันได้เลยเนาะเพราะว่ากันเทสไม่มี cost ครับ ขอแค่มีโกริเตอร์ก็สวมลงไปได้เลยนะ คือจริงๆแล้วหลายคนที่เข้าใจผิดว่ากันเทสจะต้องกินโกริเตอร์เนี่ยจริงๆแล้วเพราะว่าตามกฎบัดดี้ไฟเราใส่ item ได้แค่ใบเดียวไง แต่ถ้าเกิดเรามีแจ็คไนฟ์ทรัสเนี่ยเราใส่คู่กันได้เลยนะครับ ซึ่งโหดมากนะ item stack ขี้โกงกันอยู่ข้างกันแบบนี้นะครับ ฉันก็ร่าย Future Card Buddyfight ครับ ชาร์จอ่า search ก่อนนะครับ search ไม้ตายหนึ่งใบเนาะจะใช้ text search ไม้ตายเลยนะครับ เพราะว่ามันขอ life เราหรืออีกฝ่ายเป็นห้าหรือต่ำกว่าใช่ไหมแจ็คไนฟ์ปรับ life เราเป็นห้านั่นเองฮะ จากนั้นก็ชาร์จสอง gauge เนาะ แล้วก็อ่าถ้ามีไปฟาร์มก็ไล่ไปฟาร์มสเตทิวอ่ะจ่ายหนึ่ง life ชาร์จสอง gauge จั่วหนึ่งใบนะครับ ก็ฟาร์มได้ฟาร์มครับ อ่ะ ชาร์จสอง gauge จั่วหนึ่งใบ ถึงจริงๆแล้วไม่ค่อยสำคัญว่าจะปิดเกมแล้วเถอะแจ็คไนฟ์ gift ครับหนึ่ง gauge heal สามจั่วหนึ่งเงี้ยแล้วก็อีกใบหนึ่ง gauge heal สามจั่วหนึ่ง อ่ะทำนองนี้นะครับ แล้วก็เข้า attack phase นะครับ skill ของ Future Card Buddyfight จะบวก cri ให้ buddy เรานะครับสอง cri แล้วอันนี้คิดลืมอธิบายตอนอ่า อธิบายเทคการนะมันจะบวก cri ให้ buddy เราตอนเริ่ม attack phase สอง cri ด้วยนะฮะก็เอา item ตีครับห้า cri นะฮะ พออีกฝ่ายเลือดเหลือห้าปุ๊บเราเคลี้ยงกิก้าฮอลลิงคัชเชอร์เลยครับ final phase นะ มันก็จะลง cri buddy เรากับ item เนาะซึ่งห้า cri ของแจ็คกับห้า cri ของโกลิเตอร์ก็คือสาม gauge ยิงสิบ damage เลยนะครับ เนี่ยแค่นี้ฮะ จบแล้วครับ ตายเลย จริงๆ ต่อให้ฮิตแรกของโกลิเตอร์จะฟันไม่เข้า มันก็ยิงสิบ damage อยู่ดีครับ เพราะมันเป็นห้าบวกห้าเนาะ คือ deck นี้ถ้าเล่นก่อนเนี่ยอีกฝ่ายแทบจะไม่รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วก็ถ้าเล่นหลังในนี้ก็ค่อนข้างจะเอาตัวรอดง่ายอยู่ เพราะว่ามีโล่ deck ถึง แปด ใบนะครับ ไม่นับพรเทพอีก สอง ใบนะ คือเป็นการ turn แรกตั้ง สิบ ใบเนี่ย คือเป็น deck ที่เก่งเล่นง่ายแล้วก็คลาสสิกสุดๆนะใครที่รำลึกความหลังเนี่ยคิดแนะนำ deck นี้เลยนะ ก็หมดแล้วในส่วนของ combo นะครับ ง่ายสุดๆนะฮะแค่ สาม นาทีเท่านั้นเองนะครับ
ก็จบไปแล้วในส่วนของวิดีโอเนาะก็จะเห็นว่าเป็น deck ที่แบบจะว่ายังไงดีอะเข้าใจง่ายที่สุดในช่องคินแล้วฮะคือแบบมันมันง่ายอะก็แค่ติดโกริเตอร์แล้วก็ปาไม้ตายให้จบๆเนาะแล้วก็ในจังหวะเล่นหลังก็แค่ภาวนาให้โจโลขึ้นเพราะยังไงซะถ้าเกิดบอร์ดอีกฝ่ายไม่ตีแรงขนาดเจาะ defense ของกรันเทสเข้ามาได้เนี่ยเรียกได้ว่าเราแทบจะไม่ต้องรับ damage เลยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็การฮิวเลือดของการ์ดแจ็คไนฟ์กิฟต์กับโล่เขียวพอช่วยเราเอาตัวรอดได้อยู่นะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของแจ็คไนฟ์เนาะแล้วก็จริงๆแล้วก็คือนอกจากของแจ็คไนฟ์เนี่ยยังมีเบอร์นวาที่ใช้เอาตัวรอดได้อีกหนึ่ง turn นะครับถ้าเกิดมันขึ้นนะนะก็สำหรับใครที่อยากลองปรับอะไรก็ลองตามสไตล์ตัวเองได้เลยนะครับก็ยังไงซะมันก็เป็น deck ที่แบบใช้ของสามัญดราก้อนเวิลด์ได้เยอะอยู่แล้วเพราะ deck มันว่างเนาะถ้าเกิดดูจริงๆก็คือ engine แจ็คไนฟ์ใช้นิดเดียวเองนะครับผมนั่นแหละก็อย่างที่บอกเมื่อกี้จัดตามไม่ได้ถนัดเลยนะก็เอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนที่มาดูในวิดีโอวันนี้มากๆเนาะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe คินด้วยครับอยากดูคลิป deck อะไรก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะเผื่อคินแบบได้ไอเดียจากคอมเมนต์ทุกคนเนาะแล้วก็ขอบคุณอา membership ทุกคนอีกเช่นเคยนะครับที่สมัครไว้ระดับ Richman แล้วก็ Perfect Soul นั่นเองนะฮะส่วนของใช้ในการจัดก็อยู่ตอนท้ายวิดีโอนั่นเองเนาะก็ไปตามกันให้ได้นะครับก็ประมาณนี้นะฮะในส่วนของคลิปวันนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย